อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความเป็นไปก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ พร้อมความเคลื่อนไหวของทั้งสองทีม อัปเดตนักเตะไม่พร้อมลงสนาม และคาดการณ์ผลการแข่งขัน แมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่องอีกครั้ง กับการคว้าชัยชนะ สาม นัดติดต่อกัน ล่าสุดเพิ่งจะบุกไปถล่มลูตันทาวน์ในศึกเอฟเอคัพขาดลอย สองประตูต่อหกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนในเกมลีกช่วงหลัง พวกเขาทำได้เพียงเฉือนชนะคู่แข่ง โดยเอาชนะแบบประตูเดียวมาแล้ว สอง เกมติดต่อกัน แต่ก็ยังเพียงพอให้รั้งตำแหน่งรองจ่าฝูง มี ห้าสิบเก้า คะแนนจาก ยี่สิบหก นัด มีแต้มห่างจากจ่าฝูงลิเวอร์พูลเพียงหนึ่งแต้มเท่านั้น ฝากฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งในเกมล่าสุดที่เฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกเอฟเอคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ในลีกพวกเขาเพิ่งจะพลาดท่าพ่ายให้กับฟูแล่มคาบ้านมา หนึ่งประตูต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ตอนนี้รั้งอันดับ หก ของตาราง มี สี่สิบสี่ คะแนนจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัด มีแต้มห่างจากโซนท็อปโฟร์ถึง แปด คะแนนด้วยกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้พบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคมนี้ ณ สนามเอติฮัดสเตเดียม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทาง ทรู พรีเมียร์ ฟุตบอลหนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมของแมนซิตี้ ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าจะไม่สามารถเรียกใช้งานแจ็ค กรีลิชในเกมนี้ได้แน่นอนแล้ว เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บจากนัดก่อน ขณะที่ยอชโก กวาดิโอนที่เจ็บข้อเท้าก่อนหน้านี้ ยังต้องลุ้นเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง ส่วนความพร้อมก่อนเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฝั่งทีมของเทนฮากยังคงไม่สามารถเรียกใช้งานแฮร์รี่แม็กไกวร์ อารอนวานบิสซาก้า ลิซันโดมาร์ติเนส อองโตนี่มาซิยาว เมสันเมาท์ ทะเลลมาเลเซีย ลูคชอและลาสมุสฮอยลุนในเกมนี้ได้ เนื่องจากยังต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ ขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง เป็นบิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้สำหรับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองทีมกำลังต้องการแต้มเพื่อการบรรลุเป้าหมาย แมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่หลุดเสมอเชลซีก็ทำให้พวกเขาตกมาอยู่ในฐานะผู้ตาม แต่ก็จำเป็นต้องทำแต้มไล่บทกดดันจ่าฝูงลิเวอร์พูลต่อไป ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังหวังลุ้นท็อปโฟร์อยู่ ซึ่งพวกเขาจำเป็นต้องกอบโกยแต้มให้ได้มากที่สุด เพื่อโอกาสที่เปิดกว้างในช่วงโค้งสุดท้าย รูปเกมคาดว่าจะเป็นเจ้าบ้านที่เปิดเกมบุกเข้าใส่ตามสไตล์ ส่วนทีมเยือนจะถอยมารอตั้งรับ และใช้ความเร็วของบรรดาแนวรุกในการทำเกมสวนกลับ แน่นอนว่าชั่วโมงนี้แมนซิตี้ดูมาตรฐานเหนือกว่าชัดเจนแทบทุกด้าน ทั้งเกมรุกและเกมรับ แถมสองตัวเก่งอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์และเควินเดอบรอยน์กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆ จัดการไป ห้า ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ในเกมล่าสุด ขณะที่ปีศาจแดงพวกเขาไม่มีทางเลือกมากนัก ต้องใช้แท็กติกเข้าสู้ และหวังให้เกมรับรวมถึงแนวรุก ท็อปฟอร์มทั้งหมดในเกมนี้ ซึ่งบางทีความคล่องตัวของทั้งแรดฟอร์ดและกานาโชอาจสร้างความแตกต่างได้ไม่มากก็น้อย อย่างไรก็ตามลึกๆก็ยังเชื่อว่า ลูกทีมของเป๊ปน่าจะเอาอยู่ และเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะได้ไม่ยากเย็น แต่เกมจะขาดหรือไม่นั้น ก็ต้องมาลุ้นกันว่าพวกเขาจะเฉียบคมมากน้อยแค่ไหน ผลที่คาด แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามประตูต่อศูนย์ ลุยส์ ดิอาซปีกค่ายลิเวอร์พูลจะเก็บของออกจากแอนฟิลด์ในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ หากสโมสรเลือกต่อสัญญาใหม่ให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์จนแข้งโคลัมเบียนอดเป็นเดอะแบก ซันสปอร์ตบอกว่าซาลาห์ เฟอร์กิลฟอนไดและเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คือเสาหลักหงแดง ซึ่งต่างเหลือสัญญาในปีสุดท้าย ด้านเตียโก้คันทาร่าและโจมาติปคือสองเก๋าที่จะหมดสัญญาในสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ และก้าวเท้าตามผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปออกไป และปีกวัย ยี่สิบเจ็ด เชื่อว่าตัวเองมีศักยภาพก้าวเป็นเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลหากหลุดพ้นยุคสมัยของโมซาลาห์ ดังนั้นหากแข้งอียิปต์ยังได้ขยายสัญญาเพิ่ม ทางลูโชก็ไม่โอเคกับบทบาทพระรอง สู้ย้ายออกไปเป็นดาวเด่นที่อื่นดีกว่า ผลงานของสตาร์โคลัมเบียนซีซั่นนี้ซัดไป หก ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากการเล่น ยี่สิบห้า เกมในศึกพรีเมียร์ลีก โดยสื่อดังอ้างว่าผู้บริหารลิเวอร์พูลก็พร้อมรับฟังข้อเสนอซื้อดิอาซเช่นกันพอเมอร์สันอดีตมิดฟิลด์คนดังฟันธงแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ระหว่างแมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ ทีมของเป๊ปคงเอาชนะไปได้สบาย แมนซิตี้โชว์ฟอร์มเยี่ยมถล่มลูตัน หกสอง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ ห้า ส่วนปีศาจแดงเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ในขณะที่แมนซิตี้ต้องการเก็บชัยชนะเพื่อลุ้นแชมป์ แมนยูก็หวังเก็บแต้มเพื่อแย่งท็อปโฟร์ แต่เมอร์สันฟันธงว่าเกมนี้เจ้าบ้านคงชนะได้ไม่ยากถ้าลัสมุสฮอยลุนฟิตผมก็คงให้แมนยูไนเต็ดมีโอกาสในเกมนี้ ส่วนทีมเยือนจะมีความเร็วอย่างมากในการโจมตี โดยกองหน้าชาวเดนมาร์กประสานงานกับอเลฮันโดกานาโชและมาคาราฟอร์ด ตอนนี้ฮอยลุนไม่อยู่จากอาการบาดเจ็บ ผมคิดว่านี่จะเป็นเกมบุกฝั่งเดียวจากเจ้าบ้าน อันที่จริงผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะมาเยือนเอติฮัดสเตเดียมและพอสู้ได้ แต่เมื่อเป็นแบบนี้ผมคงให้เจ้าบ้านชนะ สามศูนย์ และผมจะไม่แปลกใจเลยหากมันจะเลวร้ายกว่านั้น เออร์ลิง ฮาแลนด์ทำห้าประตูในเกมเยือนพรีเมียร์ลีกในศึก เอฟ เอ คัพไม่ใช่เรื่องปกติ แต่เรามักมองว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับเขา ผมไม่สามารถบรรยายได้ว่ามันพิเศษแค่ไหน แต่มันน่าเหลือเชื่อมาก และผมหมายความตามนั้นจริงๆ เขาโหดเหี้ยมเมื่ออยู่หน้าปากประตู ไม่ว่าจะเป็นการสะกิดบอลเข้าประตูหรือลูกโหม่ง นั่นคือสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเขา โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเกมลิเวอร์พูลพบฟอเรสต์จะเลือกยากกว่านี้ซะอีก ดังนั้นผมมองว่ามันจะเป็นชัยชนะอย่างง่ายดายของเจ้าบ้าน เอียนไรท์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลมองว่าพรีเมียร์ลีกทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอาย หลังมีการคืนแต้มให้กับเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันถูกสั่งลงโทษหักสิบคะแนนจากปัญหากฎการเงิน ซึ่งสโมสรได้ทำการอุทธรณ์ ล่าสุดได้มีการลดโทษตัดแต้มเหลือหกคะแนน ซึ่งไรท์มองว่าเป็นเรื่องน่าอายกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยชี้ว่าหากเป็นแมนซิตี้ที่กำลังอยู่ในการสอบสวนเช่นกัน และเป็นแบบนี้จะโดนสวนกลับแน่ พรีเมียร์ลีกทำผิดพลาดในสองข้อ หากคุณมีคนทำงานนั้น และพวกเขามีเก้าคนที่คอยตรวจสอบหรืออะไรก็ตาม และพวกเขาเข้าใจผิดจนต้องคืนคะแนน ทนายของแมนซิตี้จะทำยังไงกับคนเหล่านั้น แมนซิตี้จะเล่นงานคนพวกนั้นแน่ มันแปลกมากว่าทำไมพวกเขาถึงพลาดแบบนั้นได้ สิ่งที่ผมคิดว่าพวกเขาสมควรทำ โดยส่วนตัวและสิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ เอาล่ะ คุณจะปรับเงินกับสิบคะแนน และจากนั้น เอเวอร์ตันก็จะบอกว่าได้เราจะยื่นอุทธรณ์ ให้พวกเขาอุทธรณ์แล้วหลังจากนั้นเราจะหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากอุทธรณ์ จากนั้นคุณก็ตัดสิน ก่อนหน้านี้ปล่อยให้เป็นแบบนั้นได้ยังไง เพราะตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอายแบบนี้ จอห์น โอบิมิเกล อดีตกองกลางเชลซี เชียร์เต็มที่ให้วิกเตอร์ โอซิเมน กองหน้ารุ่นน้อง ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซัมเมอร์นี้ โอซิเมนถูกวางเป็นเป้าหมายระดับต้นๆของเชลซีที่จะถูกดึงมาเสริมทัพหลังจบฤดูกาล และทางโอบิมิเกลในฐานะรุ่นพี่ในทีมชาติก็เชียร์อย่างหนักหวังว่าให้มันเกิดขึ้นให้ได้ ผมคงทำหน้าที่เอเย่นเพื่อพยายามนำเขามาที่เชลซี ผมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อตกลงนั้น หวังว่ามันจะสำเร็จนะ เมื่อถูกถามว่าโอซิเมนจะย้ายไปเล่นกับเชลซีมีความเป็นไปได้จริงจังแค่ไหน มิเกลตอบว่า ผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจอย่างแท้จริงจากทั้งสองฝ่าย ผมคิดว่าเขารักสโมสร เขาต้องการย้ายมาเล่นด้วย เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการเดินตามรอยผมในฐานะนักเตะไนจีเรียที่เคยเล่นกับเชลซี เช่นเดียวกับวิกเตอร์โมเสส เซเลสซินบาบายาโน ซึ่งมีไม่กี่คน ลอนดอนเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยม แทนที่จะไปลิเวอร์พูลหรือสถานที่แบบนั้น คุณต้องการใช้ชีวิตที่ลอนดอน แต่เขาก็มีความน่าสนใจอย่างมากเช่นกันจากปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนยูไนเต็ด ผมยังคงผลักดันและส่งข้อความหาเขา พยายามทำให้แน่ใจว่าเขาไม่คิดมากและมีสโมสรเดียวในใจ ผมกำลังกดดันเขา หวังว่าเขาจะมาที่สโมสร ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราขาด ทุกคนเห็นจากเกมชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อวันอาทิตย์มันคือการทำประตู เราต้องการกองหน้าที่ทำประตูได้ ถ้าเขาทำประตู ยี่สิบ ประตูบวกต่อฤดูกาล หรือ ยี่สิบห้า ประตู ใครจะรู้ นั่นคือสิ่งที่เออร์ลิงฮาแลนด์ทำ นี่คือเหตุผลว่าทำไม เขาคือหนึ่งในกองหน้าที่สุดยอดมาก เขาไม่ได้มาเชื่อมเกมอะไร เขาเอาบอลเข้าไปในเขตโทษและเขาปิดบัญชี นั่นคือสิ่งที่วิกเตอร์จะมอบให้เราอย่างแน่นอน หวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี และเขาจะมาที่เชลซีและกลายเป็นตำนาน